สวัสดีครับบรรยากาศยามเที่ยงๆครับนี่มาชม อ่าก็กำลังเตรียมอุปกรณ์ครับ นี่ครับตู้ sub bass เทอร์โบสิบแปดนิ้วยี่สิบเอ็ดนิ้วนี่จะดีมาช่วยงานครับช่วงนี้ครับ วันนี้ไม่ได้ไปแห่วันนี้ไปแห่วันที่สี่ไหมครับ
ครับผม
วันที่สี่ไม่ได้ไปแห่ครับ นี่ชอบครับทรงผมนี่ครับนี่ <laughs> เวลาไป mix เสียงได้ใส่หมวกกันน็อกไหมครับ
ไม่ครับ
ไม่ได้ใส่ <laughs> เดี๋ยว sub bass เทอร์โบสิบแปดนิ้วแล้วก็ยี่สิบเอ็ดนิ้วนะครับไม่อัตราภูเขาครับนี่ก็กำลังเตรียม เจาะเหล็กครับเจาะเหล็กเหล็กที่เราใช้เป็นเหล็กกัมมาไนครับเหล็กกัมมาไน ครับกัมมาไนสวยๆเลยครับเนี่ยให้ดูครับครับ ดูครับเหล็กกัมมาไนครับนี่ นี่ครับกัมมาไนที่เราใช้ในการตัด ทำขอบเหล็กตู้ลำโพงนะครับ เนี่ยเป็น sub bass เทอร์โบสิบแปดนิ้วแล้วยี่สิบเอ็ดนิ้วนะครับ นี่ครับเกือบสามสิบกว่าใบตัวนี้เป็นสิบแปดนิ้วครับ แต่ตัวนี้เป็นยี่สิบเอ็ดนิ้วครับยี่สิบเอ็ดนิ้ว เนี่ย ยี่สิบเอ็ดนิ้วเอารถตลาดมาพอดีรถตลาดมา ยี่สิบเอ็ดนิ้ว เอารถตลาดมารถตลาดมา <laughs> วันที่สองเมษายนนะครับบรรยากาศยามเที่ยงเที่ยงครับนี่เป็นงานบาวเทคครับบาวเทค ตีเป็นสิบแปดนิ้วครับตอนนี้จะใส่ขอบเหล็กประมาณเกือบสามสิบกว่าใบครับวันนี้ ฝั่งนู้นก็เตรียมมาขึ้นงานสิบแปดนิ้วแล้วยี่สิบเอ็ดนิ้วนะครับ วันนี้สิบแปดนิ้วน่าจะขึ้นอยู่ประมาณยี่สิบสี่ใบครับวันนี้ ก็เตรียมใส่ขอบเหล็กประมาณยี่สิบสี่ใบครับ ก็เป็นที่ตัดยี่สิบเอ็ดนิ้วแล้วก็สิบแปดนิ้วไว้ ครับ กาวที่เราใช้ยังเป็น กาว ที โอ เอ นะครับ ที โอ เอ กาว ที โอ เอ สีโจตันนะครับ เดี๋ยวมีพาดู ทุกแผนกครับนี่ก็เป็นยี่สิบเอ็ดนิ้วงานท็อป นี่ปากกาครับปากกาเฮียอ้วน เนี่ยเฮียอ้วนกำลังซอยไม้ครับ ชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ก็เป็นไม้ภูเขาทั้งหมดเลยครับเนี่ย อุปกรณ์ชิ้นต่างๆเนี่ย พาดูทุกแผนกเลยครับเนี่ย ส่วนมากหลายท่านก็จะเห็นเฮียอ้วนอยู่หน้าเวทีครับส่วนมากครับ <laughs> กำลัง ทำการซอยครับอุปกรณ์ต่างๆ ที่เป็นเทอร์โบยี่สิบเอ็ดนิ้วที่ว่ารถตลาดแล้วเฮียอ้วน รถตลาดมาแล้วตอนนี้มาดูอกของยี่สิบเอ็ดนิ้วนะครับ เงียบนี่อกยี่สิบเอ็ดนิ้วก็เป็นไม้อัตราภูเขานะครับ ยี่สิบเอ็ดนิ้วนะครับนี่เป็นสิบแปดนิ้ว มันเป็นสิบแปดนิ้วครับแล้วก็ยี่สิบเอ็ดนิ้วครับที่ขึ้นงานไว้ เดี๋ยวก็เตรียมตัดไม้ต่อครับวันนี้ครับ เดี๋ยวรอไม้ น่าจะถึงช่วง เย็นๆนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามด้วยนะครับ ศูนย์ แปด ห้า หก สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด ห้า หก หก สี่ เก้า เจ็ด นะครับ สองเมษายน บรรยากาศก็พนักงานก็เตรียมพักเที่ยงนี่วันถอดหน้ากากหน่อยนี่วัน นี่ครับเดี๋ยวโอ้โหคุณหน้าคุณตาดีครับนี่แหละครับของแท้ครับ สามารถจะเห็นอยู่หน้าเวทีครับ กับหน้ารถแห่ครับ ดีมก็ ถ้าทรงผมจานดีมไม่ธรรมดาครับทรงผมเนี่ย ได้ คอนเทนต์มาจากไหนครับทรงนี้ครับ
ได้จากหน้ารถแห่ครับ
จากหน้ารถแห่ไหมครับ นี่ไม่ธรรมดาครับทรงผมครับ เดี๋ยว เขาเรียกว่าทรงอะไรครับทรงอะไรครับเดี๋ยว
ทรงกึ่งนักเรียน
กึ่งนักเรียน <laughs> กึ่งนักเรียนครับ ป้าตองก็กำลังทำการกิ้ง สีครับกิ้งสี เคลือบให้มันหนาขึ้นครับเคลือบมันหนาขึ้น ครับลูกค้าที่สั่งจองก็ฝากติดตามด้วยกันแล้วกันนะครับ sub bass เทอร์โบสิบแปดนิ้วยี่สิบเอ็ดนิ้วนะครับตู้ sub bass บี วี อุปกรณ์ต่างๆวันนี้ก็เตรียมพ่นสีอีกทั้งหมดอยู่สามสิบสองใบเทอร์โบแล้วก็ยี่สิบเอ็ดนิ้วน่าจะพ่นพรุ่งนี้ครับยี่สิบเอ็ดนิ้วครับ พ่นพรุ่งนี้นะครับ นี่พาชมที่แผนกงานตู้ลำโพงสดๆทุกวันนะครับ ครับขอบคุณลูกค้าที่อุดหนุนแล้วก็สั่งจองด้วยนะครับ อ่ะป๋าตองป๋าตองสัมภาษณ์ป๋าตองหน่อย นี่ก็เตรียม ขึ้นงานสีครับ เป็นไงป๋า โอ้พี่น้องถามหาป๋าตองเยอะเลยครับ
ครับ ร้อนครับ
ป๋าตองก็ยังอยู่ไหมช่วงนี้
อยู่ครับอยู่ครับ
อยู่ดีไหมช่วงนี้
อยู่ดีครับ
นี่ครับนี่ ตัวนี้ก็เอาใช้เป็นกิ้งช่วยนะป๋าเนาะ
ครับ
ก็ได้ save เวลาครับเดี๋ยวดูครับ ระหว่างรอพ่นก็ตรงฝาเลยก็เคลือบดูสีจะได้หนาขึ้นนะเวลาเราทาเอาครับ เดี๋ยวสีป๋าตองแกไม่ประหยัดสีนะครับแกทาหนามากครับ สีเป็นสีเงาครับเดี๋ยว เป็นสีเงา นี่อาจารย์โป้งเหน่งครับผมเพิ่งลงจากหลังคา นี่กำลังกิ้งครับเนี่ยวันนี้กิ้งวันนี้สิบหกใบนะ ป๋าโก นี่รอบบ่ายนี้เขาสิบหกใบ รอบเช้าสิบหกใบอีกสิบหกเป็นเท่าไหร่สิบหกบวกสิบหกเป็นเท่าไหร่ป๋า
สามสิบสองครับ
เนี่ยเป็นยี่สิบสี่นะป๋า
สามสิบสองใบครับ
สามสิบสองใบครับวันนี้เนี่ยรอบเช้าก็ สิบหกใบสิบหกนะครับแล้วก็พ่นภาคกลางคืนนะประมาณห้าทุ่มนี่เริ่มพ่นสีนะ ประมาณห้าทุ่มขอบคุณทุกการติดตามด้วยนะครับขอบคุณลูกค้าที่อุดหนุนแล้วก็สั่งจองด้วยนะครับบรรยากาศยาม อ่าเย็นๆบ่ายๆครับวันนี้น่าจะประมาณเที่ยงเที่ยงครับ ตอนนี้กี่โมงแล้วจันคุณ เที่ยงไหมวันนี้ เที่ยงหกนาทีครับนี่ครับ ดูคลิปก็ดูเหมือนรายการสดๆเลยนะครับนี่เราอัปเดตรายการสดๆวันต่อวันชั่วโมงต่อชั่วโมงให้ลูกค้าได้ชมกันสดๆเลยครับ แล้วก็พักเที่ยงนะครับช่วงนี้ครับประมาณเที่ยงก็จะพักเที่ยงรับประทานอาหารกันแล้วก็มารันงานกันต่อนะครับ จะดีมว่าอะไรกินวันนี้จะดีม
เดี๋ยวไปซื้อครับ
ต้องไปซื้อก่อนครับเนาะ เดี๋ยวตาหน่วยก็จะไปก่อนตาหน่วย
เสร็จ
เดี๋ยวมีรถตลาดวิ่งเข้ามาทุกวันครับที่แผนกตู้เรา พอเราก็สลับสับเปลี่ยนทำครับเพราะกลางวันจะเป็นงานของตู้นะครับส่วน อ่าถ้าวันไหนมี อ่าการแข่งขัน ก็จะไม่ได้พ่นไม่ได้ทำครับเราจะทำสลับเหมือนตารางการแข่งขัน นี่ครับ ขอบคุณทุกการติดตามด้วยนะครับพาชมบรรยากาศยามเที่ยงๆสวัสดีครับ